คิดถึง <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แต่วันนี้เรามาอยู่ในเกม Jump Force นะครับผมนะครับ ซึ่ง ดี แอล ซี Pack สี่เนี่ย น่าจะใกล้ออกแล้วล่ะ น่าจะออกแล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันมีภารกิจให้ทำ แต่นี่น่าจะเป็นภารกิจเนื้อเรื่องนะครับ ยังไม่มีตัวละครให้เราได้เล่นกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นภารกิจเนื้อเรื่องกันนะครับ ตัวละครเนี่ยมันจะมีออกทั้งหมดสองตัวเองนะ <laughs> เฮ้ยมันทำอะไรตรงนี้เนี่ย เจม เจมี่ ตัวละครที่ออกมาใหม่เนี่ยจะมีทั้งหมดสองตัวนะครับผมไม่มีสามตัวเหมือนรอบ ดี แอล ซี แพ็คแรกเลยนะครับ คือจะมีเอ่อจอมันบูอ้วนนะครับ จอมันบูที่เป็นร่างดีนะครับ ตัวอ้วนๆนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นบาคุโกนะครับ จาก My Hero Academia นั่นเองนะครับผม ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ ไปเริ่มเล่นเนื้อเรื่องกับสองตัวนี้ดีกว่าว่าจะยังไงต่อนะครับ สองคนนี้จะมาปรากฏตัวให้เราเห็นยังไงนี่มี key mission มาแล้วนะครับ เอ่อ mission แรกนะฮะ ดินแดง เอ่อ ดินแดง <laughs> ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งของหวาน เออ เราน่าจะเจอกับ เอ่อ จอมมารบูแน่ๆครับ ชัวชัวป้าป้าบเลยแบบนี้นะครับ มาแล้ว Navigator ภารกิจครั้งนี้ให้ฉันไปทำคู่กับ เอ่อซึนะได้ไหม <laughs> ลืมเปลี่ยนชื่อ เป็นชื่อซึนะอยู่เลยนะครับ เป็นชื่อไอเนี่ยรีบอน ช่างมันเรียกโยโย่แล้วกัน ก็ก็จะให้อย่างนั้นนั่นแหละ แต่มีข้อมูลเห็นเวนอมจากสองพื้นที่ เลยขอให้แยกย้ายกันไป มาสเตอร์ไปนิวยอร์ก คุณคีริวไปปารีส อ๋อ เราไปนิวยอร์กนะครับ โยโย่ คนเดียวไหวเหรอ แหม ไหว เอ้ย ไหวปะวะ ยังไม่ได้ใส่พลังเลย งั้นก็ไม่เป็นไร ถ้าทางฉันจัดการเสร็จแล้วจะตามไปสนับสนุนละกัน ฝากทั้งสองคนด้วย อ่า วางใจได้เลย เอ้ย แล้วผมใส่พลังมายังวะ ชิบหายเลยนะ ต่อยเตะอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ตัวละครตัวนี้ลืมไปผมแต่งเหมือนเท่ๆเฉยๆนะครับ ที่นี่ปารีสเหรอ ได้ยินว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งของหวานสินะ มีช็อกโกโลโบขายไหมเนี่ย ช็อกโกโลโบคืออะไรวะ ช็อกโกโลโบนั่นอร่อยไหมนะ นี่ไงบูดี ชื่อก็เขียนแล้วฮะ บูดี นายเป็นใคร ฉันชื่อบู นี่นี่ช็อกโกโลโบนั่นอร่อยไหม มันชอบกินนะครับ เออ อร่อย นายก็ชอบกินขนมเหรอ อืม ชอบ เหรอ เราน่าจะคุยกันถูกคอนะ ฉันชื่อคิคิรัว ยินดีที่ได้รู้จัก อ้าว What the fuck อ่ะ กลับมาที่เดิมเลยครับ แหม นี่ครับ ฉันชื่อคิรัว ยินดีที่ได้รู้จัก ฮ่าฮ่าฮ่า นึกว่า <laughs> นึก นึกไปแล้ว อะไรวะเนี่ย นึกว่าไปไหนแล้ว ที่แท้ก็อยู่นี่นี่เอง โอ้โห หนวดดำ เด็กนั่นใครเนี่ย บู อย่าตามคนแปลกหน้าไปนะ ฉันเคยเห็นหน้านายนะ อยู่ในฐานข้อมูลของฐานทัพ เขียนว่าเป็นบุคคลต้องระวัง โอ้ อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยบู นายเป็นเพื่อนกับเจ้านี่เหรอ หนวดดำเขาเป็นคนดีนะ เขาสัญญาว่าจะให้ฉันกินเชอร์รี่พายอร่อยๆด้วยละ ไม่ได้ อย่าไปถูกมันหลอกเข้าสิ เฮ้ย พูดอะไรไม่เข้าหูเลย พวกเราก็แค่อยากจะแบ่งกันกินของอร่อยเท่านั้นเอง แกจะเข้ามาขวางงั้นเหรอ อ๋อ งั้นเหรอ แกเป็นเวนอมสินะ ฮะ พูดอะไรของนาย บูระวังด้วยเจ้านี่มันเป็นเวนอม เวนอมพวกคนชั่ว ใช่มันขโมยขนมของนายนะ ไม่ยกขนมให้หรอก เดี๋ยวสิอย่าไปเชื่อเจ้านั่นพูดสิ ไม่ยกขนมให้หรอก <laughs> หน่อยต้องลงมือเท่านั้นสินะเอาแล้วนะ มา เมื่อกี้แม่งหลุดแม่งหลุดหลายรอบแล้วตั้งแต่อัปเดต patch หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง มานี่มันหลุดบ่อยโคตรมาบูเดี๋ยวจัดการเองนะน้องบูนะนะนะถึงพี่จะไปเล่น Attack on Titan มาก็เถอะ นะครับยังเล่นได้อยู่โอ้ยไอ้เจ้านี่เป็นคนหลอกบู เป็นคนหลอกจอมมารบูอย่างนั้นเหรอเออหนึ่งสองสามสี่ห้าพลังสายฟ้าอุซุซุชินี่ไง อีซูซูชิชื่ออย่างเท่ นี่คือผลของลังยามิยามิ
避けてみな。
มาดิมยามโอ๊ย พลาดไม่มีเพื่อนช่วยด้วยโอ๊ยโอเคโอเคด้วยนะ จอมันบูมาอารมณ์ดีอะ
避けてみな。
ไม่ทันมันไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงโทษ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 ชาร์จก่อน ชาร์จมาบูมา อีกสักรอบถูกป่ะน้องอ้วน บูตัวนี้มันก็ตัวดีนะครับแปลงร่างเป็นตัวชั่วได้ป่าวะ อ่าหลบได้พี่บูมาดิครับอุ้ยไม่โดนว่ะอุ้ยมือยังยืดอือหือมือยังยืดอย่างนั้นเหรอโอ๊ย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 เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วหนึ่งสองสาม โอ๊ยไม่โดนไม่โดนมาจะใช้ท่าไม่ตายแล้ว ใช้ท่าไม่ตายแล้วโอ๊ยบล็อกมาพร้อม โดนปะวะต้องโดนจะได้ปิดฉาก ชินโซคุนี่ไง โจ เท่านี้ก็จบแล้ว อืมเรียบร้อย ตาเดียวจบเลยนะฮะนี้ แหมเมื่อกี้ยังเซ็งๆที่แม่งหลุดอยู่เลย <laughs> แม่งมันหลุดฉากกำลังเข้าได้เข้าเข็มกำลังจะสู้เลยนะครับ อุ้ยไม่เบาเลยนี่ บูฉันไม่ใช่เวนอมนะ อย่าไปเชื่อเจ้านั่นพูดนะ อืมงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วไม่มีเซอร์รี่พายอะไรวะไม่มีเชอร์รี่พายแกกินหรอก แกโกหกเหรอ <laughs> น่าโกรธแล้ว สิโฮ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 นี่ต้องหัวเราะแบบหนวดดำนะฮะ อย่าโมโหขนาดนั้นสิแค่ล้อเล่นเท่านั้นนี่นะไม่ยกโทษให้หรอกฉันโกรธแล้วนะ อย่างนี้ก็แย่ละสิไม่ทำให้มันโกรธสักขนาดนี้เลย อืมหนีสรุปก็หนี งั้นลากันลาจากกันตรงนี้เลยแล้วกันลาก่อนเซ่ฮ่าฮ่าฮ่า ลาก่อน <laughs> บูแค่แค่มีขนมเท่านั้นนะจอมันบูก็จะทำตามที่เราพูดหมดแล้วนะครับ ดีจริงๆอื้ออือ บูเป็นอะไรหรือเปล่า คิรัวขอโทษ ไม่ต้องคิดมากหรอก ฉันจะตามหาหนวดดำนายรู้สึกผิดขนาดนั้นเลยเหรอ ตามหาหนวดดำแล้วจะเอาเชอร์รี่พายมาให้ได้โอ้โห <laughs> เอ่อตกลงอยากได้แค่นั้นน่ะเหรอ เอาเชอรี่พาย ห้ามเอ่อห้ามไปก็ไม่มีประโยชน์สินะเข้าใจแล้วพยายามเข้านะ อืม จะไปตามหนวดดำเลยครับ จะได้หาเชอรี่พายบูแล้วเจอกันใหม่นะคราวหน้าจะเตรียมช็อกโกโลโบไว้ให้ <laughs> ภาพลอยมึง ตื้อๆเลย ภาพลอยมึงตื้อมาก คือตอนนี้ก็เหมือนกับที่ผมเล่น ดี แอล ซี ไปแพ็คแรกแหละครับ เราต้องเล่นพวกเนื้อเรื่องก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวละครมาให้เราได้ลองเล่นกันนะครับเดี๋ยวไว้ผมจะเล่นเนื้อเรื่องเสร็จนะครับแล้วก็รีวิวตัวละครสองตัวนี้นะครับผมไว้มาดูกันนะครับแต่ตอนนี้นะฮะเราเล่นเนื้อเรื่องให้จบก่อนเอาให้เออเอาให้มันโดน key mission เลยอันนึงนะครับชื่อว่าระเบิดนะครับก็คือนั่นแหละบาคุโกแน่นอนนั่นแหละบาคุบาคุโกเนี่ยมีพลังโดยการปล่อยระเบิดปล่อยระเบิดปล่อยระเบิดออกจากมือนั่นเองนะครับใครที่ไม่เคยดูก็บอกบอกไว้ก่อนนะฮะ Navigator คราวนี้เป็นภารกิจของฉันกับโยโย่เหรอ ไม่ใช่คราวนี้เป็นภารกิจให้แยกกันไปทำ มีรายงานว่าพบเห็นคนที่คิดว่าน่าจะเป็นเวนอมในหลายพื้นที่เลยอยากให้ทั้งสองคนแยกย้ายกันไปสำรวจ มาสเตอร์ไปฮ่องกงคุณนารุโตะไปหุบผาสิ้นสุด เข้าใจแล้วโยโย่ต่างคนต่างสู้นะ ครับผม คุณนารุโตะเกี่ยวกับข้อมูลการพบเห็นที่หุบผาสิ้นสุดได้ยินว่าคาดว่าน่าจะเป็นเวนอมใช้พลังระเบิดอาละวาดอยู่ระเบิดเหรอ อย่าบอกนะว่าเป็นเดอิดาระสังกัดแสงอุสา ไม่ทราบรายละเอียดขอให้ไปที่เกิดเหตุและตรวจสอบ อ่ะปล่อยไว้เป็นหน้าที่ของฉันเอง อืมไม่ใช่หรอกนารุโตะมึงอย่าพูดอย่างนั้น นะ ไม่ใช่อยู่แล้ว <laughs> อุ้ยด่านใหม่ว่ะ เฮ้ยด่านใหม่อุ้ยด่านนี้ด่านใหม่นะเนี่ยหุบผาสิ้นสุดเหรอพวกเวนอมมาลุกเอ่อมาลุกว่ะมาลุกลานมาถึงที่นี่แล้วเหรอ เวนอมอยู่ไหนเฮ้ยออกมาสิ แกเป็นใครนี่ไงโอ้โหเปิดตัว บาคุโกครับ อ่า ต้องมาสู้ไม่ด้วยระยะหน่อยแล้ววะ ไม่ใช่เดดาระนายนั่นแหละเป็นใคร ไม่ใช่ธุระของฉัน ต้องบอกชื่อแก ฮ่าฮ่าฮ่าสปิริตแรงนี่นะ เฮ้อบ้าเอ้ย นายอยู่ที่นี่คนเดียวมันอันตรายนะได้ยินว่าแถวนี้มีเวนอมใช้พลังระเบิดอาละวาดอยู่นะ เฮ้อ บอกว่าใครเป็นเวนอมเหรอใครเอาไปเล่าเออใครเอาแบบนั้นไปเล่าบ้าเอ้ย โมโหอะไรของนายเนี่ย พลังระเบิดอะมันเป็นอัตลักษณ์ของฉัน เวนอมฉันต้องเออเวนอมฉันต้องจัดการพวกเวนอมให้ให้ได้เป็นเวนอมเหรอคืออะไรวะบอกว่าฉันที่จัดการพวกเวนอมไม่ได้เป็นอ๋อข้อมูลอะไรไม่เข้าท่านะครับมาหงุดหงิดหงุดหงิดที่บอกว่าตัวเองเป็นเวนอมนะครับแกเป็นสมาชิกของ J-Force ที่เดกุเข้าร่วมใช่ไหม แตกตื่นกับข้อมูลไม่เข้าเอ่อไม่เข้าท่านั่นเจฟอสนี่ก็ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆแม่งว่าไปทั่วเลย <laughs> ว่าไงนะถ้านายเหยียดหยามเจฟอสมากกว่านี้แล้วก็ อะไรจะหาเรื่องเหรอพอดีเลยกำลังอยากดูพอดีว่าเลยว่าฝีมือเจฟอสจะขนาดไหนกันเอาเข้ามาเออจะจัดการให้ดูได้เลยมึงดูถูกกูขนาดนี้เลยละฮะดูถูกมากเลยนะบาคุโกนะ นะเดี๋ยวเอามิโดริยะมาจัดการฮะฮะตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นท่าทงมาไม้ตายอะไรมากมายนะฮะเพราะว่าผมจะจัดการมันที่ไหนแล้วกูโดนจัดการอยู่เนี่ยอย่าโอ๊ยเบิ้ง โดนรัวเลยอะโดนรัวเลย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  ขอยัง ได้เวลาเอาคืนแล้วอืมอืมอืมย่าจ้ากระสุนวงจักรอืมกระเส้นงันมา ดาวกระจายวงจักรมันหลบได้ บล็อกครับมีท่าโอ้โหท่าอย่างเท่อย่าเพิ่งโชว์ตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปรีวิวทีหลังเออ ได้เวลาอยากเห็นเอาจริงใช่ไหมจากนี้จะไม่ออมมือให้แล้วมา โอ้ใช้ท่าไม่ตายว่ะแต่เดี๋ยวก่อนไม่ให้เห็นหรอก ไม่ให้คนดูเห็นเออ เออกระสุนวงจักรลูกมาเริ่มไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายด้วย เรียบร้อยไป บอกแล้วว่าอย่าให้เอาจริงเนี่ย ด่านใหม่ยังดีนะที่มีด่านใหม่นะครับแค่ด่านเดียวใช่ไหมเนี่ย เฮ้อเฮ้อนายไม่ได้เก่งแต่ปากนี่ไม่เบาเลย นี่เข้ามาเจฟอสสิถ้านายเอ่อมาเป็นพวกต้องอุ่นใจแน่ๆหนวกหู อย่าพูดอย่างนั้นสิ <laughs> ฉันจะสู้ตัวคนเดียวได้เจอคราวหน้ามาตัดสินกันเดี๋ยวโดนพวกเวนอมเล่นงานก่อนล่ะถึงวันนั้นเออถึงวันละเอออย่าโดนเล่นงานก่อนถึงวันนั้นแล้วก็อะไรอย่างงี้ เฮ้ยนายชื่ออะไร บาคุโกคาซึกิ ฉันชื่ออุมาซิเอ่ออุซึมากินารุโตะ นายก็ระวังตัวให้ดีนะอย่าโดนพวกเวนอมเล่นงานล่ะ ก็บอกว่าหนวกหูไงเล่า <laughs> มันจะหงุดหงิดอะไรตลอดเวลาขนาดนั้นวะ เออมันทำมาเหมือนในนี่ดีวะ ทำมาเหมือนใน การ์ตูนดีครับ อ่ะเท่านี้เนื้อเรื่องก็จบไปแล้วนะครับที่เหลือนะครับก็รอนะครับว่าเดี๋ยวมันจะลงนะครับลงตัวละครให้เราได้เล่นกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาเอ่อรีวิวทั้งสองตัวละครนะฮะตอนนี้ยังไม่มีให้นะถ้ามีให้มันจะมาอยู่แถวๆท้ายๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีให้นะครับก็น่าจะพรุ่งนี้แหละนะครับเพราะวันปล่อยอันนี้มาวันนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครนะครับทุกคนสาสามารถซื้อตัวละครแยกได้นะครับเห็นมีคนถามกันมามากนะมากมายนะครับว่าพี่ซื้อเอ่อตัวละคร ดี แอล ซี ที่ไหนซื้อแยกได้ไหมนะครับเข้าไปที่ Steam เลยครับใครซื้อเกมจาก Steam นะครับใต้ล่างเนี่ยมันจะมีให้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะซื้อตัวนี้ไหมซื้อตัวไหนอะไรอย่างนี้แยกขายได้นะครับเราอยากเล่นตัวนี้ก็ซื้อแค่ตัวนี้ได้นะครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วลองไปหาซื้อกันได้นะครับผมแต่ของผมเนี่ยเป็นซื้อเป็น ดี แอล ซี แพ็คใหญ่เลยนะครับออกมาก็ได้หมดเลยอะไรแบบนั้นนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันนะครับผมไว้เจอกันกับการรีวิวตัวละคร นะครับทั้งสองตัวนั้นแล้วกันนะครับรอมาก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกด Like กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตามเกม Jump Force ต่อไปด้วยนะครับผมยังมี ดี แอล ซี ออกมาอีกเยอะแยะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ